พอแล้วนะกับแพ็คพวกเนี้ย คือมึงเกลือเกิน มึงเกลือไม่รู้จะเกลือยังไงแพ็คพวกเนี้ยทำมาขายให้ใครวะเนี่ย ถ้าถามจริง ถ้าจะซื้อพวกนี้นะครับผมแนะนำซื้อออฟไปใส่ดีกว่านะ ซื้อพวกเนี้ยของแม่งไร้ค่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อเนี่ย ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าไปซื้อนะครับ โดยเฉพาะไอ้กล่องเนี่ย ผมบอกเลยไอ้ จี้ที่มันขึ้นอยู่สีอันเนี้ยมันไม่ออกหรอกครับ มันจะไปออกอุปกรณ์เขียนแบบไกเซอร์นะครับ แปลนโง่ๆที่เขาเลิกเล่นไปแล้วอ่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มีแปลนอยาก อ่าผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยไม่มีแปลนใช้ก็กดไปก่อนได้นะครับ ผมรับประกันเลยแม่งออกแน่นอน วันนั้นผมได้ไปสี่ห้าอันน่ะ ส่วนแพ็กนะครับ แพ็กการ์ดก็ผู้เล่นใหม่ผมก็ว่าเปิดไปก็ได้นะ แต่ผู้เล่นเก่าอ่ะ เก็บเพชรไว้ทำเว้นเถอะ มันมันเกลือนะครับ มีไม่กี่คนหรอกได้ ส่วนมากก็ได้แบบผมอะ สามตัวมหากาพย์อะไรมันนั่นแหละ อ่าสำหรับรายการสุดยอดจี้ในวันนี้นะครับ ก็จะพามาดู จี้ นอกกระแสนะครับที่ ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยจับมาเล่นกันนะครับ หรือว่าไม่ค่อยฮิตกันอย่างเงี้ยเราก็จะ เอาจี้นั้นนะมาเล่น ซึ่งผมเห็นอันหนึ่ง คือเป็นจี้ที่แบบ ไม่มีใครมองมาก่อนเลยนะ เป็นจี้ที่แบบ ขนาดผู้เล่นเก่าๆอย่างเราอะ ยังไม่เคยอยากจะจับมันเลยนะครับ จี้นี้เป็น เป็นจี้ที่มีมานานมากแล้วนะ ตั้งแต่เกมเปิดอะแต่ก็ยังไม่เห็นมีใครเอามาใช้นะ คือจี้มันอะมันจะคอมโบกับตัวพวกเอ่อตูดโอลิมปิกพวกเนี้ย เออ จี้มันน่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันคือจี้อะไรนะครับ ที่ผมพูดถึง เป็นจี้ที่เปิดมาพร้อมเกมอะ อ่ะนี่นะครับ <laughs> นี่นะครับคือจี้ นอกกระแสไม่ใช่นอกกระแสแม่งไม่เคยอยู่ในสายตาเลย ไม่มีใครเคยหยิบมาเล่นเลยครับจี้นี้เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ดูนะว่ามันมีประโยชน์นะครับ ของโหดนะเนี่ยบอกให้มาดูความสามารถของเขากันครับ ความสามารถของเขาก็คือ โอกาส แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับยกเว้นจัด Marble นะครับ ก็คือ เวลาตัวดูดพวกเนี้ยที่มันจัดโอลิมปิกอ่ะ มันต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมมันถึงจะดูด แต่ถ้าใส่ช้างเข้าไปนะครับ ไม่จ่ายตังค์สักบาทไม่เสียสักบาทนะครับ ดูดเข้าฟรีๆขนาดเราแบบ เราล้มเราจะล้มละลายแล้วอะ เงินเราเหลือศูนย์อะเราเอาช้างไปฮะ พลิกเกมได้เลยนะ เออ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไม่ต้องเอาไปนะครับจี้นะผมบอกเลย ไม่ต้องเอาไปคุณใส่เป็นออฟ กับเมืองได้เงินไปก็ได้นะครับ หรือออฟไอ้กู้เงินก็ได้ แค่นี้คุณก็หมดปัญหาเรื่องพวกนี้แล้วไม่ต้องเอาช้างเชี่ยนี่ไปหรอก แต่วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าจี้เนี่ยมันมันโหดยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาไปเลย แล้วผมขออนุญาตทำเป็น S บวกนะครับ สักครู่หนึ่ง อ่ามาแล้วนะครับสำหรับจี้ช้างไม้แกะสลักของเรานะครับ เมื่ออัพเป็น S บวกบวกห้าเนี่ย มันจะได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้น ค่าจัดมาเบิลนะครับโอ้ย พันคอ ก็คือ ผมไม่อัพเต็มนะครับเพราะว่าเก้าสิบหกอ่ะมันก็ เฉียดร้อยแล้วนะอีกแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ อีก สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะไม่ออกเหรอ อะไรกูพูดอะไรของกูวะเนี่ยอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันเหมือนร้อยอ่ะมันผมว่าไม่จำเป็นหรอกมันเปลืองของผมไม่ใช่อะไรนะ มันเปลืองของใช้ จี เอส บวกทั้งสองอย่างนะครับผมเอาไปอัพอย่างอื่นดีกว่า แต่ออฟเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังกากไปนะครับเดี๋ยวเรามา รวมหาออฟดีๆให้มันดีกว่า ผมลงทุน รีออฟเลย นี่ใส่อันนี้ไปเลย dark นะครับผมไปหามากดไป ระดับพี่เล่นใหญ่อยู่แล้วน้อง เอ้าไอ้เฮีย แม่งได้อันเดิมโอ้โหวัตถุดิบ แม่งเอ้ยกูไม่ยอมอ่ะไป เอาออฟดีๆใส่ให้มันเลยนะครับ ดูดเหรอ ดูด ไม่เอาอ่ะอ่ะรีใส่ไป ทำไมออฟแสงพวกนี้มันกระจอกยังวะ โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ย เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แม่งกูไม่น่ารีเลยเสียกัน สามแสน โอ้ มาช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกับ วินเทอร์แล้วกันนะเพราะว่าเอากดผิด เพราะว่าวินเทอร์เนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับ ขาดจี้ใดจี้หนึ่งไปสักหนึ่งชิ้นเนี่ยมันคงไม่ถึงกับกากนะวินเทอร์นะ ผมบอกเลยมา เดี๋ยวเราเอาจี้ที่ combo กับวินเทอร์ไปนะครับก็คือ ช้างนะครับพระเอกของเราในวันนี้เรายกให้เป็นสุดยอดจี้พระเอกในรายการเราในวันนี้นะครับ ก็ เซตก็จะจัดเซตไปประมาณนี้นะ ก็ใครอยากเล่นตามก็จัดเซตตามนี้เลยนะแต่ อันนี้ข้างล่างอ่ะช้างอ่ะไม่ต้องเอาไปนะครับใส่เป็นแมว เตะแมวทอยหน้าหลังแล้วเตะเอออันนั้นดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะมาลองดู ว่า ใส่ช้างไปแล้วนะมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมันจะช่วยให้เราชนะหรือเปล่าหรือว่า เราจะสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาดูว่ามันออกดีแค่ไหนด้วยนะกดไปเลย ผมอยากรู้ว่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเวลาเจอเราอะเอาช้างมา มันจะ มีท่าทางยังไงวะมันจะรู้สึกยังไงว่าแบบโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่มีจี้ใช้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะก็กดมาเจอ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
ตัว โอ้โหไอ้เหี้ย ผมข้ามแล้วกันนะคลิปเนี่ยผมตัวกากผมไม่เอา
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ข้าม ยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวไปเจอพวกตึงๆดีกว่า มาโหไก่ผมตบแป๊บเดียวนะครับไม่เสียเวลานานมา เดี๋ยวหาว่าผมเก่งกับไก่อีกเดี๋ยวผมไปหาสุ่มพวกเทพๆดีกว่ามาหน่อยดิยอมลงยอมลาเกต้า เอามาเลยเดี๋ยวมึงเจอช้างกู <laughs> เดี๋ยวมึงเจอช้างช้างชนนั่นพูดถึงแม่งมาเลยไอ้เชี่ยกูพูดเล่น ไม่ต้องมาหรอกยอมลาโอ้โหเต็มขั้นเลยเฮีย
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
กูขอเริ่มคนสองมึงเลือกก่อนเลย กูขอเดินทีหลังได้ไหมอ่ะ มึงดูด้วยกูมีช้างนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มึงเคยเห็นเปล่า ไอ้พวกเช่นนี่มันทันกันเปล่าวะจี้ช้างอ่ะ ของจริงนะเว้ย กูอยากรู้มันจะคิดยังไงวะมันมันสองเซตเราไอ้เชี่ยนี่ มึงเอามาทำควยอะไรเนี่ยมันก็จะ สงสัยอะ ป่านนี้แม่งด่ากูโง่แล้วมั้งเนี่ย มึงไม่รู้อ่ะจี้ช้างเนี่ย มันโหดนะเว้ยมันไม่ต้องจ่ายตังค์อ่ะ จะบอกให้ ไม่มีใครเขาใช้กันเพราะเขาไม่รู้ถึงความโหดของมันนะครับ ส่วนผมมารู้ รู้ว่าแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้แต่ก็ยังเอามาเล่นนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่า อย่าดูถูกมันครับ ถ้าคุณเห็นจี้นี้นะ จี เอส หรือ S บวกนะ คุณเอาไปอัพได้เลยหมายถึงเอามันไปอัพจี้อื่นนะครับมันจะได้เต็มขั้นเร็วๆ โอเคเราก็ทอยสิบไปเลย สวย เราไม่กลัวนะเพราะเรามีโล่จุดสตาร์ท ดูดแม่งเลยยอมลาเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดดอยู่กับที่กูโดนอีกโอ้ยไอ้เหี้ยใช้ดีป่าวะ ใช้ไปเลย เพราะว่าจัดงานเราไม่เสียตังค์นะครับ นี่เป็นไงช้างออกไม่เสียตังค์ดูดฟรีเป็นไง ของก็ดีอะเนาะของก็ดีอะสามไปก่อน ยอมลาส้นตีนเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยวินเทอร์ไม่สาบมันล่ะ เออต้องหกนะครับ มานี่มึงมานี่ เอ้าเงินไม่พอคืออะไรวะเงินไม่พอ เงินไม่พออะไรวะ กูไม่ไป เอาดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวนะกู วินเทอร์มันมีการยอมลาป่ะวะ ใช้ไปก่อน เอฟเฟกต์อันตรายมันคือมันคือเอฟเฟกต์อันตรายป่ะว่าปรโลกเนี่ยผมสงสัยอะ เมื่อกี้ถึงผมจะวาร์ปมานี่มันก็โดดมาหาผมได้เหมือนเดิมนะ ผมก็เลยเลือกลงตรงเนี้ย อืมไงเจอโดน Guardian Copy กู ใช่ป่าวะ Copy Guardian ไอ้เหี้ยมัน Guardian Copy หาอะไร เอ้า ทำไมทำงั้นน่ะ เอาทำไมทำงั้นน่ะสองไปดิ โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่เงย โอ้ กู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้แล้วโดนมันซ้ำตาย เมื่อกี้เราทอยโง่เองนะครับไม่เป็นไรแก้มือใหม่ยังเห็นยังไม่ได้โชว์ช้างเลยนะ เมื่อกี้เราได้เดินคนสองเลยนะอุตส่าห์ได้เปรียบนะครับ แม่ง เต๋าโง่ๆหมวกโง่ๆโอ้โหเจวอลไอ้เชี่ยนี่อือหือไอสัตว์ไอ้เชี่ยนี่ก็เต็มขั้นเหมือนกันว่ะ มันได้เล่นคนแรกด้วย เอ้า แล้วกูมาทำไมเนี่ยออกเกมทันไหมครับ แม่งเอ้ยโดนวันเทิร์นแน่เลยวะ เจวอลเหรอ อยากให้วินเทอร์มีไอ้เนี่ยสลายสลายกันดูด มันจะโหดมากๆเลยนะครับ โอเคผมเห็นช่องทางการเล่นแล้ว โอเคมึงโดดมันเนี่ย มึงโดนกู เอ่อ เอาไอ้นี่ดีกว่า กันเจวอล เพราะมันไม่มีคอร์สใช่ไหมโอเคเราสิบสองไปเลย สาบมันซะ เอ่อ ตรงนี้ เอาไม่ออกล่ะ สิบสองไป มันช้าได้นะครับ เราต้องรีบฆ่ามันนะ ก่อนมันจะ อืมกูจะ ห้า สวย โดนไปดิ ช้างออกเป็นไง ไม่เสียตังค์ กลัวของจริง เอ้า ไอ้เชี่ย แปนไม่ออก ชิบหายแล้ว โดนมันเล่นแล้วนะครับ ไม่เป็นไร โอเค อุ๊ถ้ารู้งี้กูน่าจะสร้างตรงนี้ไว้ เฮ้ยกูพลาดอีกแล้ว ไม่เป็นไร มันเพิ่งได้คู่เดียวนะครับ ไอ้เจวอลเนี่ย มึงเจวอลเหรอ มึงทอยดีจังนะเพื่อน มันสร้างแบบนี้เพราะว่ามันกลัวเราไปซื้อมันนะ เพราะว่ามันมีไอ้อะไรนะ ไอ้แปลนไม่ขายอะ ป้ายไม่ขายดิ แปลนไม่ขายเหี้ยอะไร โอ้โห แลนกูก็ไม่ออก ไม่เอาอะไรเลย อือหือ เราต้องดื้อ เราต้องเอามันมาให้ได้นะครับ โอ้ ชิบหายแล้วครับ แพ้แล้ว โอ้ ผม ผมพลาดเอง แม่งเอ้ย เป็นไง ช้างออกดีอยู่นะ ยังไม่วืดสักตานะ เอ้า ระบายไม่เข้า เอาสวยดิ โอเค ไป <laughs> แม่งเอ้ย ไอ้นี่ผมมีรอบเดียวนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตำนาน วินเทอร์ ถ้าตำนานมันจะโหดกว่านี้เดี๋ยว รออีเวนต์มา เดี๋ยวค่อยเติมตำนานใส่ให้มัน วินเทอร์จะได้โหดๆ เอาคอร์สด้วยดีกว่า เบื่อพวกโดด แม่งเล่นมาสามเกมกูยังไม่ชนะสักเกมเลยนะ เอ้ย เออ สามเกม เกมแรกชนะนี่หว่า ชนะไก่ไม่ภูมิใจนะ ยอมลาตัวนี้ผมเดานะ ผมว่าน่าจะชนะนะ น่าจะได้อยู่นะ พระเอกเรายังไม่ได้โชว์เลย ช้าง ออฟมันอะไรนะ ปล่อยปิว ไม่ ไม่ได้ใช้หรอก ยอมลาไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวินเทอร์มันสู้ได้ถ้าเดินคนสองอ่ะ แต่ต้องทอยดีๆนะ หมวกหมวกออกดีๆหน่อยเพราะว่า ถ้าหมวกไม่ออกก็เท่านั้นอ่ะ ทำหาอะไรเขาไม่ได้นะครับไป นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เชย
กันนะ
โอ้ใช้ดิ
ป้องกัน
โอ้โหโดนตัด ทำไมมันเหี้ยจังวะ เอาไหม
ไม่นะ
แม่งยังไม่ได้โชว์อะไรเลยแม่งเปิดมาทอยสิบมันบ้าเปล่า
ชนะแล้วเชียว
หมวกกูนี่แม่นสุดในเกมแล้วนะ เปอร์เซ็นต์มันอะเดี๋ยวบัตรหมดอ่ะอ่ะ ไอ้เหี้ยแพ้จนได้บัฟ เดี๋ยวซื้อ cover แป๊บหนึ่งนะ แม่งเอ้ยว่าจะมาโชว์เทพโดนเทพตบ ร้าน cover มันอยู่ไหนล่ะ จัดไปห้าใบ โอ้ไอสัตว์ในนี้ก็มีกูซื้อมาทำไมเนี่ยโอ้ ไปกด กดดิเออ กูจะเล่นจนกว่าชนะเอาช้างมาชนะชนะเทพด้วยนะชนะไก่กูไม่นับ อะไรเนี่ยโอ้ไก่อันนี้ถือว่าไก่ไหมถาไก่ผมข้ามนะ
ดูกั้นใครจะได้เล่นก่อน
ข้าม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 ตัวไม่เมตา
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ข้ามข้ามตัวเนี้ยผมตบแป๊บเดียวรอแป๊บหนึ่งนะ
เข้าสู่อารีนาฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มากูบอกแล้วตายแป๊บเดียว เจอไก่อะช้างกูนี่ออกเอาออกเอาเมื่อกี้ อย่างเทพอะครับมา กูขอเจออีกสักทีดิอันนี้ถือว่าเทพไหม อ่ะเทพนะเทพนะจี้ระดับนี้นะ
เล่นก่อน
จี้ระดับนี้เติมตำนานนะเติมอัญมณีนะซื้อลิงก์จี้ลิงก์นะเทพนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มาได้เล่นเป็นคนที่สองไอสัตว์เวลาเจอสายวิกกูชอบได้เล่นคนสองจะทันแม่งไหมเนี่ย เจอช้างกู อืม เฮ้ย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  มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนต่อ
สอง
ไอเชี่ยมันถอยถอยหลัง มึงจะไปไหน มึงจะลายกูเลยเหรอ อืมโทษทีว่ะพี่มีโดนน่ะน้อง มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร อ่าโดนออกอีกแล้วอืมมึงต้อง มึงต้องระบายยากหน่อยนะเพราะมันเป็นโดนการเดียนนะนะ มันจะระบายยากนิดนึง แม่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวผมไปหา dark มาดีกว่าผมรู้สึกชอบจี้โดนอันนี้มากเลย แม่งมันสู้กับสายวิกได้นะครับผมเลยชอบมัน
สิบสอง
มันจะไปไหน อืมสร้างดีซะด้วยไอ้เหี้ย มามึงอยู่ลายเนี่ยแหละ
มา
ที่ตายมึงเลยตรงเนี้ย ยังไม่หยุดเดินอีกเหรอ ไอ้เหี้ยกูว่าจะเลือกโบเหลืองนี่กูน่าจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย หืมดีนะโดนกูสร้างกันไว้ไอ้เหี้ยเมาลั่น เอาเดี๋ยวมึงจะลายลายไหนถ้าไม่ลายใดเนี่ย ถ้าไม่เอาคู่แถวเนี้ย มึงจะไปไหนไอ้เหี้ยมึงยังได้ทอยอีกเหรอ
ผ่อนในห้อง
พอได้แล้วลูกพี่มาสัตว์ตากูไอ้เหี้ย กูบอกเลยไม่สร้างกูดูดอย่างเดียวกูไม่สร้างแลนด์มาร์กอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เลือกตรงไหนถึงจะได้ไอ้นี่ต่อวะ เอาตรงนี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
โดนกูไอ้เหี้ยเสียดายเราไม่มีตัดการ์ดนะ เฮ้ยมึงเร็วๆดิจะตายก็รีบตาย ไอสัตว์เอ้ยมันมีไอ้นี่ว่ะ มันมีเนรเทศ ไม่เป็นไรมันน่าจะตายก่อน มันมีเนรเทศแต่ไม่น่ารอดนะนี่เป็นไงช้างเป็นไงมึงเจอช้างกูดิ นี่ไง อันนี้ช้างไม่ออกให้เหรอ แม่งเอ้ย สามไปดิ อ่ะตายเหมือนเดิมตาย ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไม่เหลือไม่เหลือ แหก แหกนะครับ แหกโอ้โหเป็นไงปล่อยปิวช้างกูเป็นไงเป็นไงเป็นไงเอ้าเหวอไปดิ เหวอไปดิอ่ะเหวอไปดิ มึงจะไปไหนมึงโดนขังนะกูเลือกโบเหลืองมานะมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน เอาโดนไปดีน้อง อ่า กูเอาไงดีวะสิบสองไว้ก่อนแล้วกัน
สิบสอง
เชี่ยเรามีสิทธิ์โดนโดนวิกเหมือนกันนะเนี่ย
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตีตาฉันแล้ว
แต่ตอนนี้ผมจะทำไงให้แบบ รีบรีบข้ามให้เร็วที่สุดวะ สี่แล้วกันขอเบิ้ลนะโอ้ยเชี่ยเอ้ยวัดใจเลยว่ะ มันไม่ตายเราตายเอาเด
พื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ช้างออกเป็นไงไม่เสียเงินนะไม่เสียตังค์กูขอโดด เอาไอ้เชี่ย ไอสัตว์เอ้ยกูน่าจะจัดงานตรงนี้เอาโดดโดดได้โดดได้ เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เพื่อที่จะดูดมาตรงนี้นะครับ ตายจบช้างออกเป็นไง ไม่จ่ายตังค์อ่ะ กูแจ๋ววะล่ะ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุด
ไม่ไก่นะ ตัวเนี้ยไม่ไก่นะ วิกตัวเนี้ย อืม เป็นไง โดนปล่อยปิวกูด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมแล้วที่กูเสียเงินสามแสน กับจี้แสงอีกสามจี้ เอาละก็เป็นไงกันบ้างครับกับจี้ช้างถึงจะ อาจไม่ค่อยได้โชว์มากนะครับ เพราะว่า จี้แม่งไม่มีประโยชน์เลยนะครับ อย่าไปหาใช้ อย่าไปหาทำนะครับ ก็ ถ้า ไม่มีตังค์จัดงานเนี่ย ผมแนะนำใส่ออฟเนี่ย ไออะไรนะ ถึงเมือง ถึงเมืองได้เงินนะครับ กลับเมืองได้เงินเนี่ย จะดีกว่านะครับ ก็ไอจี้เชียนี่ก็ไม่ใช้แหละถูกแล้วนะครับ เอามาใช้แม่งก็ไม่ได้ทำหาอะไรประโยชน์ ผมว่าผมว่าจะไปซื้อออฟที่ จี เอ็ม มันขายมาใส่ให้เลยนะ แต่เงินผมหมดแล้วนะ ไปเปิดแพ็กการ์ดหมดอะ เออ สำหรับวันนี้นะครับ สุดยอดจี้ของเรานะครับ ก็ได้โชว์ความสามารถไปอย่างเต็มที่เลยนะครับ ก็เป็นอีกจี้หนึ่งที่ผมมองว่ามันก็เล่นสนุกดีนะ มันดูแบบ มันดูแบบ เฮ้ยจี้อะไรอ่ะ ทำไมมันออกอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เออ มันประมาณนั้นน่ะ แต่ความสามารถ <laughs> ไม่ได้มีประโยชน์หาอะไรเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อาทิตย์ต่อไปผมจะเอา สุดยอดจี้อะไรขึ้นมาเล่นอีกเนี่ย ก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอจี้พวกเนี้ยอย่าไปหาซื้ออย่าไปหาเปิดนะครับ มันเกลือ ไอจี้พวกเนี้ยอย่าไปหาซื้อมันของมันกากมากครับ ถ้าคุณมีแปลนอยู่แล้วอ่ะคุณอย่าไปเปิดเลยไอ้เนี่ย ถ้าคุณเปิดมาได้ช้างจะว่าไง เออ แต่มันไม่มีหรอกครับ มัน มัน มันไม่มีในกล่องนี้ครับ ผมก็พูดไปงั้นแหละ ก็ผมลืมบอกไปนะครับ รายการสุดยอดจี้เนี่ยก็คือ แต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะหาจี้ที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ หรือจี้นอกกระแสเนี่ย เอากลับเข้ามาเล่นนะครับ ว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับ ก็มันก็เล่นได้นะ แต่ไม่เล่นจะดีกว่านะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ